สวัสดีค่ะพี่น้อง วิถีคนอีสานมื้อนี้สิพาย่างเลาะทงไปขุดบัวกันเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และสถานที่แห่งนี้ที่เราเห็นก็คือบึงละเลิงหวายเนาะค่ะ ปกติแล้วน้ำเนี่ยจะเต็มนะคะ ถ้าเป็นฤดูฝน นี่พี่ไก่ค่ะบ้านโนนทันค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่พี่ไก่บ้านโนนทันค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือพี่อุทิศบ้านโนนทันคือกันกับพี่ไก่ค่ะ
สองหัวเห็นบ่
โอ้พี่อุทิศได้แล้วค่ะนี่ พี่อุทิศอะค่ะ นี่พี่ไก่แล้วก็ได้หัวบัวใหญ่แล้วเด้อค่ะ อันนี้ก้นลงไปบ่ลึกปานใดเนาะค่ะเฮาสิเบิ่งสังเกตจากจั่งใดคะอ๋อ นี่เด้อค่ะ ถ้าจะมีหัวบัวต้องสังเกตจากตรงนี้ เดี๋ยวเราเริ่มหาตรงที่มันเป็นลักษณะจั่งซี้ก่อนเนาะค่ะ
ไปจังหัวแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
ใจอุทิศได้อะ
สอง
ช่วยพี่น้องเบิ่งดูล่ะ
เนี่ย
ต้องหัวละเตะอันนี้พี่ไก่เรากำลังพ่ออีกหัวหนึ่งเดี๋ยวเราตามไปดูว่าพี่ไก่เราสิได้หัวน้อยหัวใหญ่ค่ะ
ขอน้องเจ้าว่า
โอ้รู้สึกว่าจะเป็นหัวใหญ่เนาะค่ะพี่ไก่
หัวใหญ่คนนี้
ใส่เดี๋ยวนี้คือตาดีแท้ให้เบิ่งดูเป็นจังไดนอมันจะเพิ่มก้นให้เบิ่งน้ำแน่คนบ่เคยเห็นบ่ฮู้เด้เพิ่นเบิ่งจังได
อืม
ใส่เป็นจังไดสังเกตเห็นน่ะ
อืม
นี่จังซี่เตะ
นั่น
โอ้นี่เด้อพี่น้องนี่นอนน้อยๆห้างเทื่อก็หาบ่เห็นที่เห็นเป็นนองสิคือคาดว่าหัวใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกลับไปเบิ่งหมองพี่ไก่ก่อนให้อุทิศก้นไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
เดี๋ยวยาวเลยยาวเลยบัด
ไปขอเบิ่งใกล้ๆโอ้นี่เนาะค่ะ นอกจากความยาวสิมาทางนี้แล้ว ยังมีหัวต่อไปอีก
ทางนี้จะเป็นทางปลายมันเหรอ
โอ้
มันจะเริ่มจากนี่ไปนี่
สองหัวเพิ่นน่ะไปไกล
อือ
อยู่เดียวกันน่ะ เฮ้ยหัวว่า
หัวใหญ่
มันนอมันน้อยๆนี่มันสิเสี่ยงอยู่น้ำมันก่อหยานบ่คะพี่ไก่
น้ำกอหญ้าโอ้
โอ้พี่น้อง หัวบักใหญ่เลยค่ะ หัวบักใหญ่เลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยค่ะ
โอ้ยใหญ่กว่าเงา
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย อุทิศกูด่ะลองดูพี่น้องหัวทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยพุ่นเป็นไงอุทิศเป็นไง
หัวนี่
ขอไป
สองหัวอยู่สองหัวตัวนี้เรื่องนี้ไก่
มีนอขึ้นเทิงกับนอลงใต้
แม่น
มันแยกทางกันเตะ
สองหัวนี่นะ
หญ้ามันสิบังแม่นบ่พี่ไก่
หญ้าบัง
อันนี้พี่ไก่แล้วก็พ่อ น้อยค่ะ ต้องเอาหญ้าออกก่อนเนาะมันค่อยสิกลง่ายแม่นบ่จ้าพี่ไก่
หาทางมันไปมันไปทางไหน
อุทิศบอกว่ามีสาม หนอว่าติอุทิศ
แม่น
กลลงไปมีอีกหนอตั้งหาก
แม่นนี่จะมาสามหัวนี่
นั่นล่ะหัวน้อยๆนะโอ้หัวใหญ่แบบ อย่าเอาออกก็ที่ออก
เอาเหนียวกัน
ก้นอันเบิดมือบ่อุทิศ
เฮ้
ก้นบดเบิดมือบ่แต่ละมือเนี่ย
บ่
ก้นฮอดจักโมง
มาเที่ยง
ฮอดเที่ยงฮอดแดดเช้าแล้วหิวข้าว แม่นบ่
คนที่เขาไปสองคนแล้ว แม่งบัดนี่หัวใหญ่ฮัก ก็อยู่ให้ไกลไอ้
เออเอาหมด
พี่หลังหาพี่แล้วล้มนี่
แต่ยังอ่านไปอุทิศเลย
หัวใหญ่ว่าสองหัวคนน่ะ อยู่เดียวกันไปไกล
คือเอาด้านในแท้
พี่ไม่ดีคนน่ะ
เฮ้ย
หัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้องได้กลซอยกัน
นี่อีก
ไหนไปสุดใส่แล้ว
เป็นคนนั้นดิทำเจ้าดิ เจ้าหัวบ่มึงดิ
เดี๋ยว
เขาเจ้าซื้อเขาดีว่าเที่ยวดิเสียม
เดี๋ยวจะเฮ็ดเอาเป็น
เราจะไปไงเจ้าซื้อ
อร่อย
ซื้อมาไหนตลาด
ไปขายน้ำบาน
มาไทยดิ
เนี่ย เดี๋ยว
สองหัวดิน เห็นปะ
ประสาน
นี่สั่งกันเอาหัวบัว แต่กันแล้ว
ปั่นกันเลยติ
มันกันเลย
กินเอาอะไร
ใส่มันเป็นจังไดหลาย
มันสอนกัน
ๆหลายๆนอนมาซ้อนกันมาแทรกกันอยู่ จะแตกแขนงออกไปข้างพุ่น
อืม
ไปสามนอ สามนอมาจากพี่ไก่
งามเนาะ มันเป็นเขือบแม่ว่าดียังไง นี่น้ำเขือบที่เดียวไปจะเบ็ดเลย
ต้องง่ายขึ้นง่ายขึ้น
จะไปนอน
เป็นจั่งใดอุทิศพ่อนอไม้ติ
นี่อีกอ่ะ
พ่อนอไม้เกิดขึ้นอีกติ
เนี่ยผมก็อยากว่าจะถูกจุดอะ
แม่เนี่ยพี่น้อง
นี่สุดแล้ว
เป็นหัวแตกแขนงออกไปจากหัวเดียว แตกออกไปแตกออกไปเป็นหลายหัว
ติด
รู้แล้วเด้นั่นน่ะ
เออ
นี่มันนี่ ทั้งใหญ่ยาวกว่าเก่าเลยบัดทีเนี่ยค่ะ
นี่สุดแล้วนี่
ปาด
หัวเดียวรู้แค่ว่าหลายหัวเอา
สูงซ้ำคนเลยนี่
หัวเดียว
ใส่บังดูอุทิศโชว์ดูอุทิศ
หัก
เนี่ย
โชว์ยืดสูง บังดูมันสูงซ้ำใด สูงก็อุทิศพุ่นตัวเนี่ย
เอากี่ดินเงี้ยกี่ดินเอา
หัวใหญ่ค่ะหัวใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ ใหญ่ยาวกว่าอันวังหันอีก อันวังหันว่ายาวแล้วเทียบใส่กันเบิ่งแน่อุทิศยกขึ้นมาเทียบใส่กันแน่อันวังหันช่วงข้าง
เนี่ย
แมน อันว่าใหญ่ยาวเลยเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ทั้งยาวกว่าเก่าอีก2 เท่า ค่ะตอนนี้พี่ไก่แล้วก็พออีกนอนนึงแล้วค่ะ
โอ้ย จับซ้ำ โอ้ยขา
ขุดลงไปแป๊บเดียวเจอหัวแล้วค่ะ
จับแล้ว
นี่อะไรล่ะ
จับแล้ว
อะไรไก
พี่ไก่แล้วขุดลงไปแป๊บเดียวพอหัวซับน้ำ
จับแล้ว
เนี่ย ตัวชุบของน้องวะ
แน่นอนโบทิศ
นี่น้องหนึ่งคนไกล นี่
นี่น้องนึง
นี่อะไรล่ะ
นั่นเด้แต่ของกันแน่นอนตาดีกันตัวเนี่ย
น้ำขึ้น
จับเบิ้เลย โอ้
มันคนนี้ ใจ ครับเนาะนี่เดียวนึง
เนี่ยเจอแล้ว
อันนี้พี่ไก่แล้ว มีนอเดียวเด้อค่ะแต่ว่าเรากุนลงไป แล้วเจอ แตกแขนงออกอีกแล้วค่ะ เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้3 หัวแม่นบ่ค่ะพี่ไก่
ครับสาม
ขาจะท้องหมอกันน่ะ
ขึ้นไปยังเหรอ
นั่นน่ะ
หัวยังไงตัว
ฮะ ว่าไง
สุดหัวแล้วค่ะ หัวทั้งนั้นสุดแล้ว เอายังมี ต่อแตกแขนงทั้งนั้นอีก อ๋อเป็นอันนั้นมันซื่อๆจ้ะ
นั่น แค่นี้
อันนี้หัวใหญ่
บอกไฟมันคนเขาบอกเท่าเที่ยวนี้ว่า ไอ้บ้าน
พี่ไก่ไปปกตินี่ขุดซุมื้อบ่ค่ะเฮ้อแล้วแต่มื้อใดว่าง
แล้วแต่มือใดเป็นบางมือ
ขุดเอาไปกินบ่ค่ะเฮ้อเอาไปขาย
ส่วนมากผมจะเอาไปกินผมมาไปขาย
มันขึ้นมาอย่างเดียวบ้านนี้
มือใดอยากก็มาขุดเอา
พอได้ไปกินเนาะค่ะ
โอ้จ้ะ โอ้ยขาดเลย
สับขาด
ยังขาดอ่ะ
มันจะว่าเห็น
หัวบัว
มันสวนกัน
ถือว่าแตกออกหลายอยู่เนาะพี่ไก่
โอ้โหมันเดือดสามหัวไก่
เปียดิ
มันเดือดสามหัวเลยนี่
เออ
คือแตกออกหลายแท้มันบ่แม่น3-4อันเนี่ยมัน5-6อันพุ่นติ
พูดเลย
หัวบาทนี่
ไอ้อุทิศแตกออกไปจากหัว
สองเลย
สองเลยติ
แม่น
โอ้หัวใหญ่ตัวเนี่ยอุทิศ
โยกใหญ่เถอะ
แล้ว
นี่ค่ะพี่ไก่ได้เป็น นี่หลุมเดียวนะคะนอเดียวพี่ไก่เราได้ เป็นหลุมที่3ที่เจอลักษณะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพี่ไก่ <laughs> ว้าว
ทิศผมเยอะอาทิตย์
คุณอ่ะอุทิศ
มาสามเดือน
ครับเลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบอุทิศ
เห็นอยู่
โอ้ยขาด
<laughs> ค่ะ ไก่แล้ว รู้สึกมื้อนี้แล้วสิหมานนะคะ แล้วกลไปทางไหนแล้วก็พอหลายหัวแล้วก็มีตั้งแต่หัวใหญ่ๆ หัวยาวๆต่อเนื่องกัน
มาเนี่ยเนาะ
อันจังสี่ก็เอาบ่ได้แม่นบ่ค่ะพี่ไก่
เป็นไหนมันแข็ง
อ๋อ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้บ่ได้เอิ้นว่าเป็นหัวเด้อค่ะ เป็นหนาย ซึ่งกินบ่ได้ค่ะมันเหนียว
เดี๋ยวมันแก่แล้ว
อันนี้ที่นั่นได้นี่ที่กินได้ค่ะ
มันหลุดเดียวก็บอกอุทิศแล้ว
<laughs> นี่นะคะผู้บ่าวอุทิศ ได้อีกแล้ว ยาวๆคือกันได้นี่ค่ะ
มันหน่อยหนาเด้อ
<laughs> บ่ยอมแพ้กันนะคะระวัง อุทิศกับพี่ไก่ค่ะ
นี่เสียแต่ของผมก็เดียว
นี่ละได้พายเซ อ้าวค่ะ มื้อนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงค่ะพี่ไก่กับอุทิศขุด2คน ผลงานของคุณอุทิศค่ะ กับผลงานพี่ไก่เอาเยอะ จับขึ้นมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะ
เอาหัวใหญ่ๆนี่เอาหัวใหญ่ๆ
นั่น เอา
ออก
โชว์ให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งฝีมือในการขุดบัว มื้อนี้ใช้เวลาขุดประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ อุทิศกับพี่ไก่ก็สามารถขุดบัว ถือว่าได้หลายเด้อค่ะ ค่ะมีแต่หัวใหญ่ๆค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการขุดหัวบัวนะคะขอบคุณพี่ไก่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนทันขอบคุณคุณอุทิศ บุคคลขยันบุคคลต้นแบบบุคคลตัวอย่างของบ้านโนนทันนะคะ มักผลงานดีๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่วิถีคนอีสานนะคะในผลงานต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ พี่น้องหลังจากที่เขาทำการขุดบัวเสร็จสิ้นแล้วนะคะภารกิจของพี่ไก่กับของพี่อุทิศนะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเขาก็จะนำหัวบัวที่ได้มานี่มาทำความสะอาดนะคะโดยการล้างน้ำเอาดินที่ติดมากับหัวบัวนะคะออกให้สะอาดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง หลังจากที่เราทำความสะอาดล้างหัวบัว เอาดินออกจากหัวบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หัวบัวออกมาเป็นหัวบัวที่ขาวสะอาด พร้อมที่จะนำไปปรุงแต่งเป็นอาหารต่อไป นั่นก็คือตำเมี่ยงแม่มดแดงใส่หัวบัวค่ะ ติดตามรับชมได้ในผลงานต่อไปเลยนะคะ